Hey, hey, hey. Your lipstick stain.
อ่า สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็พบกับ Lone Survivor กันอีกครั้งนะฮะ ก็ เอ่อเราได้กุญแจห้อง สองศูนย์หก มาแล้วนะครับผมเนี่ย เอ่อ ตอนนี้ที่เหลือก็คือมันอยู่ตรงไหน โอเค กด map เอ่อ กด map ก่อนนะครับ เช็ค สองศูนย์หก เราจะลองเช็คกันดูนะครับผม อ่า เหมือนจะอยู่ในห้องนี้ เอ่อ ตรงนี้หรือเปล่า it lock มันล็อกเนี่ย I need a กุญแจ โอเค เราจะลองใช้ดูนะครับผม เอ่อ กุญแจนี้ open big bedroom ห้อง เอ่อ ห้องนอนในบ้านนะครับ ห้องนอนขนาดใหญ่ อ่า เฝ้าหา is way for sleep โอเค never mind เราจะเช็คดู มันคือด้านนี้นะครับผม สองศูนย์หก อ่า อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ขอเช็ค อ๋อ ห้องตรงข้าม ตรงนี้ใช่ไหม นี่ไง สองศูนย์หก เออ เออ ใช้เตาแก๊ส เออ ฉันจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เราควรจะวิ่งออกห่างแก๊ส I have to find some more ฉันอะไรมีหา โอเค โอเค ห้องนี้ไม่ใช่นะครับ มาห้องนี้ดู นี่ไง เออ สองศูนย์หก bedroom Let's go โอ้ ห้องนอนขนาดใหญ่ใหญ่มากฮะ I don't wanna sleep ฉันไม่อยากจะนอน That's one อ่า นี่ไง pick up handgun ammo กระสุนนะครับผม Pick up box of pill pill นี่คืออะไร Read อ่า instruction save them save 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 โอเค อันแรกแล้วกัน ไหมไหมไหม as we สีแดง will make you suffer โอเคอ่านกันเองผมแปลไม่ได้จริงๆ อ่า แค่จำ to ความสูง เอ้ย ไม่ใช่ น้ำหนักสิ น้ำหนัก high คือสูง ไว้คือน้ำหนัก โอเค แอนต้องการมากกว่านั้น ฉันจะออก เอ่อ จากคุณ ให้ออกจาก ให้คุณออกจาก bedroom bathroom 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 คือห้องอาบ อ่ะ เออ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นห้องอาบน้ำ บายสวย สองศูนย์ห้า ให้ไปดูที่ สองศูนย์ห้า หาอะไรบางอย่างใน สองศูนย์ห้า นะครับผม สองศูนย์ห้า ด้านนั้น โอเค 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 กด F F ออก สำรวจให้ทั่วนะครับผม อ่า There are nothing of mine. อะไรนะ Damn it. Not mine, not mine. เท้า โอเค โอเค Look at cupboard. No way. เปิดไม่ได้ โอเคครับ ไปห้องนี้ดู โอ้ บาร์รูมมันบอกว่าอะไรนะ ให้ออกจากห้องน้ำ เท่าที่ผมจำได้ โอเค เราจะลองดูว่ามีอะไรบ้าง Fill pill out the top ก็เราก็ได้ อ่า ไอพิวนั่นนะครับผม อะไรเนี่ย มันมืดมากกด F ดูแล้วกัน Bath Bath คืออ่างล้างหน้า If been ซิงตั้งแต่ Y ขนาดที่ เออ ฟู ฟู เต็ม โอเค อ่า ดูโถส้วม เอ้ย <laughs> มันกดไปโดนประตู อ่า ภารกิจต่อไปให้เราไปหาใน สองศูนย์ห้า นะครับผม โอเค ทางไป โอเค Look at the leak. I don't know, do know, don't know where it's coming from, but water อะไร มีน้ำมาจากไหนเนี่ย โอเค โอ้โห ไอ้เจ้าตัวผีนี่มันยังอยู่อีกนะเนี่ย โอ้ย แป๊บนึง ให้วางเนื้อใช่ไหมครับ โอเค แป๊บนึง แป๊บนึง ผมวางผิดมันต้องวางตรงนี้สิ เอ้ย วางผิด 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 ก็คือว่าจำไม่ได้นะครับ เฮ้ย กินเร็วๆดิ โอ้ กินอย่างนี้ออกไม่ได้เลย โอ้โห มันอยู่ไม่ออกนะฮะ เรางั้นเราต้องออกเอง เหลือกี่ชิ้นแล้วเนี่ย อ๋อ สามชิ้น roasting meat โอเค ผมเช็ค Steam ก่อน นี่ food อ้าว หิวแล้วเหรอ อะไรกินได้ไหมเนี่ย blue pill red pill green pill ยาเหรอ ammo beef jerky โอเค เราต้องกินเนื้อวัวนะผม It's not ฉันไม่ชอบมัน แต่มันก็ดี โอเค เยี่ยม เจ้าเนื้อวัวนี้ jerky ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร นะฮะ วางไว้ตรงนี้นะครับผม มา roasting meat เฮ้ย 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 กดผิด มันต้องวาง ไม่ใช่กิน เดินไป เดินไป เดี๋ยวรอมันกินนะครับผม ไม่ต้องรอ ไปเถอะ แป๊บนึง เช็ค สองศูนย์ห้า โอเคครับผม ใช่เลย อ้าว ไอ้ตรงนี้เกี่ยว มันมีผีมาขวางนะครับ ก็หาทางก่อน มีทางไหนไป สองศูนย์ห้า ได้บ้าง อู้ เต็มเต็ม อ่า อ่า can opener เราได้ can opener คืออะไร Pick up light was pudding คืออะไรที่หุงข้าว เช็ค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  นี่ครับผม มันจะเป็นข้าวข้าวอะไรสักอย่าง ข้าวปั้นปะเนี่ย อ่า is to some battery เอ้ย แบตเตอรี่ โอ้ อะไรเนี่ย Lyrical ham is me still ยังบีบๆอยู่นะครับผม คายร้องไห้ almost มาก แบตเตอรี่เหรอ แบตเตอรี่ โอเค มัน มันจะดูยังไงเนี่ยว่าไอ้ไฟฉายใช้ได้เท่าไหร่ Just help what you can เฮ้ย ต้องปิดไฟดิ แป๊บนึงผมเห็นอะไรแวบๆหายซ่อน เราจะล่อมันมาในนี้ได้เหรอ เหรอ จะลองวางเนื้อดู หนึ่ง ลองดูนะครับผม พระเจ้าทำได้ด้วย เดินไปเดินไปเดินไป โอเค let's go โอเคครับไปสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า อันไหนวะห้องไหนเนี่ย อันนี้ห้องสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้าใช่ไหม อ่าใช่นะครับผม แก๊สโต ฉันคิดว่าเราควรจะออกจากแก๊ส เอ้ากรรไกร กรรไกรทำอะไรได้อะไว้ตัดอะไรอะ Look atเขา just up แปลไม่ออกอะ ดูเหมือนจะได้กรรไกรนะครับผม อะไรเนี่ย อ่า มันเขียนว่าอะไรเนี่ย no more solo so เอาช่างเหอะ ไปไปห้องข้างๆดู จุดหมายต่อไปคืออะไรเนี่ย เรามีกรรไกรแล้วก็ โอ้ ไอเจ้า ไอเจ้าตรงนี้ โอ้โห เป้าหมายคือ เราจะลองดูกรรไกรนะครับผม ตรงนี้คือ ประแจเหรอ ตัด ตัด ไอ้นี้ไฟล์หาบางอย่างที่จะตัดมันได้ ที่ใช้ตัด อ๋อ Big Shrap โอเค จะลองเข้าไปดูนะครับผม อ้าว เข้าไม่ได้ ฉันไม่เคยจะกลับไปที่นั่นเลย โอเค ไม่ไปประมาณว่าไม่อยากจะกลับไปนะฮะ Dusty Miller โอเค ควรไปที่ Dusty Miller ไหมก็ โอเค จะลองกลับไปที่ไอ้เจ้าห้องสองศูนย์ เอ่อ สองศูนย์ศูนย์นั่นน่ะ Sink no water ไม่มีน้ำที่นี่ Paper เอ้า มี paper ด้วยเหรอ แล้วมันใช้ตัดอะไรเนี่ย ทำไมคนนึงผมเห็นมันได้แบบๆอ๋อ ไม่มีอะไร เรื่องไฟ เอาเก็บของได้แล้ว Piece of Pigs Piglet มีแฮม แบตเตอรี่ looking อยากรู้ว่าไอ้เจ้าแมวนี้ไปทำอะไรได้ คุยกับมัน Hello Kitty Diary Page เราจะมาลองอ่านกันดูนะครับผม เมื่อกี้ในหน้าอะไรนะจำไม่ได้ โอ้ทำไมสั้นจัง Four scrap of paper สกายเด้งฮะ สกายเด้ง โอเคครับผมก็มามาต่อ ตอนนี้เรามีกรรไกรใช่ไหมครับผม แล้วมันใช้ทำอะไรได้เนี่ย กรรไกรกับประแจเนี่ย can opener ผมไม่รู้เหมือนกันมันประแจหรือเปล่า มันน่าจะเป็นที่เปิดฝามั้ง ดูจากรูป use อ่า ฉัน อ่า ใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีต้องการที่จะเปิดอะไรสักอย่างนะครับผม ก็นี่คืออะไรเนี่ย มันคืออะไร โอ้ ที่ปั๊ม rotting meat นะครับผม โอเค จับ ถ้าเราขาดแคลนก็มาปั๊มตรงนี้ Look at code โอเค ก่อนอื่นไปเซฟก่อนนะครับผม Use radio no never mind sleep now day ที่วันที่ห้า อ่า รู้สึกดีนะครับผม เกมเซฟ โอเคเราจะกลับไป กลับไปห้องสองศูนย์หกกันนะครับ เฮ้ยหิวแล้วเหรอ เอารสติ้งมีดไป ต้องกิน โอ้มีอะไรกินบ้างเนี่ย ข้าวข้าวข้าว โอเค รู้สึกดีนะครับผม ควรจะไปไหนดีเนี่ย โอเค ต้องไปทางนี้ ลองสำรวจดูนะครับผม เรามีปืนตอน ไม่ยอมใช้ ลืม เฮ้ย โอ้ย อืดอืดโอ้โห โอเค อืดสุดๆ Is อ๋อ อ่านตรงนี้ได้นะฮะ No other solution ใครเป็นคนเขียนเนี่ย แล้วทำไมจะต้องทำเป็นจุดอย่างนี้ ผม เฮ้ย สกายเด้ง โอเค ผมจะดีเซลไว้ก่อน ดีคอลดีเซล ช่างเหอะ เราจะมาสำรวจนะครับผมว่าลืมอะไรไปเปล่า โอเค ฉันไม่สามารถมันอ่านมันได้ Make this out พระเจ้าไอตัวนี้แก กระสุนมีจำกัดสิเหรอ ควรจะยิงมันแล้วสินะ ไป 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 โอ้โห กี่นัดตายเนี่ย ฉันคิดว่านี่เราจะ ควรเข้าไปในห้องสองศูนย์สี่ แต่ว่า เลขมันถูกลบ อ๋อ ไอห้องนั้น โดนล็อกด้วย โอ้ อ๋อ เจ้าทางหนีไฟตัวนี้จำได้แล้ว เสียงหลอนมาก Green Medicine ยา อ๋อ รู้ว่าต้องเอาอะไรมาขุดตรงนี้ เป็นไปได้ไหมครับ เฮ้ย ยูสดิ ยูส เอ้า อ้าว ไม่ได้ กรรไกร กรรไกรตัดได้ไหม <laughs> ไม่ได้ สอง สองศูนย์สองดู เรามาไหนอะเนี่ย สองศูนย์สอง อ่า blue medicine มันมีสีอะไรบ้างเนี่ย rubber ฮะ ตัดตรงนี้ได้ปะเนี่ย ลองดู ลองดู ไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้ล็อก ฉันได้ยินเสียง เอ่อ อะไรบางอย่าง just เอ่อ แม้ just แต่ แม้ แม้ and for some reason จะเปิดไม่ได้ครับผม เหมือนจะดูได้อย่างเดียว แบตเตอรี่น้อยมาก ปิดไปก่อน โอเค ออกจาก สองศูนย์สอง นะครับผม เอ้ย โอเค สองศูนย์สอง ใช่แล้ว โอ้ ตรงนู้น <laughs> โอ้ เต็มเต็ม สองศูนย์สาม เรากลับมาห้องนี้อีกแล้ว อ่า กำแพง ต้องการบางอย่างที่สกินอีกแล้วเหรอ เฮ้ย หิวแก อ๋อ นี่ไงแฮม ใช้ได้ไหมนะ คุกคุกคุกดู ลองคุกดู อ๋อ มันจะคุกไปได้ไง ไม่มีห้องครัว ไม่สามารถเห็นมันได้ โอเค ก็เปิดดิ หืม อ้าว ลองดูกันไกลนะผม ลองดู ตัด ไม่ได้ ถ้าลองประแจทุบอ่ะ ก็ไม่ได้นะครับผม เกิดอะไรขึ้นที่นี่ โอเค เฮ้ย เฮ้ย อู้เจอทางใหม่ พระเจ้า เข้าไปเลย สองศูนย์สอง เฮ้ย ปืนได้เวลาจับปืนแล้ว ขอ ผมขอเช็คกระสุนก่อน อาโม่สิ กระสุน ผมว่าผมยิงไปหลายนัดแล้วนะเนี่ย ยิงยิงยิง เฮ้ย โอ้ยิงเกินมานัดหนึ่ง กระสุนลดปะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่แค่ลดหายไปเลย โอเคนะผม คัพบอร์ด วู้ another goddamn มันเป็นหลุม นะครับผม โอเค จะควรเข้าไปในหลุมนี้ไหมเนี่ย ลองเปิดประตูดูครับผม โอ้ ล็อกอีก โอเค เข้าไปในหลุมแล้วนะผม โอ้โห อะไรดิ้นเนี่ย Can I see strength Look at Owen Demortos Miss Chuck in here อะไรเนี่ย ที่นี่ ที่นี่ ฉันไม่อยากจะ carry any more than six มันเป็นผิวหนังดิ้นได้นะครับตรงเนี้ย What the What the hell <laughs> ลองเดี๋ยวลองใช้กรรไกรตัดดู เฮ้ย ได้ได้ได้ด้วย โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้กรรไกร แต่ก่อนอื่นต้องสำรวจของนะครับผม เอ้ย ง่วงแล้วเหรอ เราจะไปหลับที่ไหนเนี่ย Look at Owen อ๋อ ไอ้เจ้าข้อความนี้อ่านไปแล้วตะกี้ ตรงนี้มีห้อง แล้วก็ไม่สามารถเปิดได้ โอเค เข้าไปหลุมนะครับผม โอ้ย เต็มเต็มครับ เต็มเต็มเอ้ย เหมือนจะเป็นทางวาร์ปนะครับผม แต่ตอนนี้แดงแล้วล่ะ ขีด ขีดเลือดเรา โอ้โห มืดด้วย สองศูนย์สอง มันมืดเลยดูแผนที่ไม่ได้ โอเค เราอยู่ในห้องสองศูนย์สองนะครับผม แต่ตอนนี้คือที่ต้องการคือ เอ้ย อะไรอะ rubber แบต เออ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ไอ้นี่คือ rubber ไอตอนนี้ที่เราต้องการคือการนอนนะครับผม อ๋อ ด่านฟ้า ไอที่เราได้ปืนนะ สองศูนย์หนึ่ง โซดา ขวดโซดา อะไร instant coffee กาแฟ powder อ๋อ นี่ไงกระจก อ๋อ let me out ออกไปจากที่นี่ อะไรเนี่ย อู้ ใครกำลังพูด เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิง เสียงผู้หญิงด้วย Sound like อ่า เสียงนั่นมันกำลังจะมาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ใครพูดอะ แล้วมันจะเป็นใครพูด เห็นการอัมมอล เรามาจากด่านฟ้านะผม Can go so much เอ่อ เราไม่ควรจะไปมากกว่านี้ โอเค จะจำไว้ตรงนี้นะครับผม ผมจะไม่มา จะจำไว้แล้วจะไปนอนเซฟ แล้วก็เจอกัน part หน้านะครับผม ไป Dusty Miller เอ้ย โอเคครับผมเจอกัน part หน้ากับ Lone Survivor นะครับผม วันที่หกแล้ว อ๋อวันที่หกแต่เลือดก็ยังไม่เพิ่ม เอ่อผมนึกว่านอนแล้วเลือดจะเพิ่มเนี่ยต้องใช้ medicine แล้ว โอเคเจอกัน part หน้านะครับผม